ว่าเหรอ
ยังไงต่อ ได้ห้าเอ็ดรวมได้ห้าเอ็ด เหี้ยวันนี้หนักมึงเราดู นี่ นี่ได้อะไร
มาแล้ว
มาเลยข้อสอบที่สอบมาทั้งหมดสิบแปดสัปดาห์
ที่สอบมานี่ หันหน้ามานี่ ที่สอบมานะครับเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่กัน ถ้าคะแนนได้น้อยต้องไปแก้นะครับไปฝึกบอกกบของจาน
ปัจจัยแก้ผ้านะครับ ไปบอกบใครได้คะแนนน้อยก็ส่งตัวไปบอกกบเลย บอกกบก็คือที่ผมอัดคลิปไว้ที่ว่าอะไรวะคุยกันก่อนไอ้สักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมเอาคลิปแปะลิงก์ไว้ให้ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยดูของผม เอฟ เอ ได้สองคะแนนไอ้สัตว์ เอ้ยได้สี่ซีก็ได้หกคะแนนไอ้เหี้ย
มึงได้เท่าไหร่ไปดูละ
ได้หก ได้หกคะแนน
ได้หกอ่ะกูได้เจ็ดบาท
โอ้ได้สิบสี่เหี้ย ได้สิบสี่ป่อ
สิบเอ็ด
นอของเขามัน ลูกของผมมาแล้วโอ้อันนั้น
อ่านได้
ได้หกได้สิบบ่าจะได้บ่าจัดนับจะได้บ่าโบนี่หรือโบนี่หรือบัวกันนี่
สิบได้สิบบดี เนี่ยสิบเนี่ย อันนี้มึงมันยังผมมาไอ้เหี้ยลบอ่ะ ขีดขวางไงแล้วใส่ เออ
เออยังก่อนเนี่ยซิปนี่มันใจ
มึงก็ขีดมาเหี้ย
นี่มันใจ ได้ซิปละโอ้โหห้องแตกห้องแตก โอเคก็จบไปเรียบร้อยกับวิชานี้เอ้ยยังไม่จบเดี๋ยวสอบตอนบ่ายก็พอละจบ เฮ้ยคุณคุ้นว่ะตรงนี้พอละไม่อยากดูไม่อยากถ่ายละ
เดี๋ยวเลเวลศูนย์อยู่
เพราะว่าคงเบื่อกันหมดละกินข้าวก่อน ไปกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็คงไปสอบต่อนะสอบต่อบ่ายอย่างที่ผมบอกในห้องกันแหละก็จะจบวิชาออกแบบโครงสร้างไม้และเหล็กละ ถือมาแง่อย่างนี้พอพอเลย หมดเวลา สอบเสร็จละ โอ้โหโอเคก็อำลาละวิชาออกแบบโครงสร้างไม้และเหล็กนี่อ่ะ ดูดูดู